สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านนะคะ มีสินค้าเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดูดสั่นกระเบื้องของยี่ห้อ Akita นะคะ นี่ลูกค้ามาดูใกล้ๆเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องสีเหลืองนะคะ สีสันสวยงามมาก เป็นรุ่น 21 โวลต์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าสามารถปรับได้ถึง 5 ระดับเลยนะ เดี๋ยวลองปรับให้ดู แล้วก็ทำแบบมาใหม่ด้วยนะ มีสวิตช์ตรงนี้นะคะ ลูกค้า นี่เราเปิดตรงนี้ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสัมผัสนะคะ ลูกค้าไม่ใช่แบบกดนะ เป็นรุ่นสัมผัสอาจแตะนิดเดียวเครื่องทำงานเลย แค่แตะนะคะ ลูกค้า แล้วก็วิธีการปรับนะคะ ลูกค้านี่กดตรงปุ่มสีดำนะ แตะปุ๊บ ระดับที่ 3 นะคะ นี่ เมื่อกี้เป็นระดับที่ 4 นะคะ เราลองไประดับที่ 5 นี่นะคะ เครื่องดังแรงมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีลูกน้ำให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเพิ่มความแม่นยำ แล้วก็ตัวนี้นะ เวลาลูกค้าดูดสั่นกระเบื้องนะคะ ลูกค้าสามารถล็อกตรงนี้ได้ เผื่อใครที่เมื่อยมือนะคะ ลูกค้าสามารถล็อกได้นี่ มันก็จะดูดอัตโนมัติตลอดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูสินค้าภายในกล่องกันเลยนะคะ ลูกค้านี่ทางร้านนะคะ แถมแบตเตอรี่นะคะ 21 โวลต์ขนาด 5 เซลล์นะคะ ลูกค้าให้ 2 ก้อนเลยใช้งานต่อเนื่องแบบยาวๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะ ลูกค้านี่ภายในกล่องมีอะแดปเตอร์ให้ด้วย แบบชาร์จอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะเป็นกระเป๋าเก็บนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ นี่สีสันสวยงามมาก แล้วก็พกสะดวกนะคะ เอาไปไหนได้กับลูกค้าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ก่อนที่ลูกค้าจะไปดูรีวิวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะ ลูกค้ายี่ห้อ Akita ของเราสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 70 กิโลกรัม
Nice.
ความเร็วรอบนะคะ0ถึง 1,000 รอบต่อนาทีเลยนะคะ นี่แรงมากๆ เดี๋ยวเราไปดูการสั่นกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้า เปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปรับระดับที่ลูกค้าต้องการ เดี๋ยวเราลองไประดับที่ 3 สังเกตว่าตัวนี้จะสั่นมากๆนี่ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวดูดนะคะ ลูกค้า ให้ลูกค้าวางตัวเครื่องลงนะคะ แล้วก็กดได้เลย ยก นี่ ง่ายมากนะคะ ตัวนี้นะคะสินค้าของเรานะคะ มีวางจำหน่ายแล้ว